Wedding Planner นะ Organizer นะคะ แม่งาน RunQ เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะ สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่เมนี่ MC พลังบวกนะคะ พี่เมนี่เป็นนายพิธีพิธีกรแม่งาน RunQ มืออาชีพสำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะค่ะ หลายคนถามมาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ว่าระหว่าง Wedding Planner นะ Organizer นะคะ แม่งาน RunQ เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ โอ้โหเราก็บอกเลยว่าพี่เมนี่ไปจัดงานไหน ๆ นะ ก็มีคนเข้าใจผิดนะคะแล้ววันนี้นะคะขออนุญาตมาให้ข้อมูลแล้วกันเนาะหลาย ๆ คนก็จะได้เข้าใจเผื่อว่าเวลาที่เราเตรียมตัวนะคะสำหรับงานแต่งงานก็จะได้เข้าใจว่าโอเค Wedding Planner นะคะทำหน้าที่ยังไงมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ Organizer เป็นใครนะคะ มีส่วนช่วยเหลือเรายังไงบ้างนะคะ รวมถึง RunQ เอ๊ะจำเป็นต้องมีหรือเปล่านั่นเองนะคะ Wedding Planner คืออะไรนะคะ Wedding Planner นะคะเขามีหน้าที่ในการจะช่วยวางแผนออกแบบจัดงานแต่งงานให้คุณทั้งหมดที่ปรึกษานั่นเองนะเขาจะช่วยคุณนะคะตั้งแต่ในเรื่องของตอบโจทย์การวางแผนว่าจะจัดงานแต่งงานที่ไหนนะคะ รูปแบบควรจะเป็นยังไง รวมถึงสามารถประสานงานติดต่อขอสถานที่จองโรงแรมหรือว่าจอง service อื่นๆต่างๆ ให้คุณโดยที่คุณแค่แบบอยู่เฉยๆ แล้วก็บอกความต้องการของเขาไป จะบอกว่าอันนี้ก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ยุ่ง แล้วก็อาจจะไม่สามารถนะคะ มาดูแลงานแต่งงานได้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เรียกว่าแบบถ้ามี wedding planner จริงๆ เราก็แค่แบบเหมือนสั่งอะเป็น the boss นะคะ อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ให้ช่วยไปเช็ค ให้ช่วยไปหาให้ช่วยไปดูให้ เขาจะอยู่กับคุณนะคะ ตลอดเวลาตั้งแต่ในเรื่องของงานแบบออกแบบคิดคอนเซปต์จนกระทั่งแบบเคลียร์จบการจ่ายดีลจ่ายเงินกับซัพพลายเออร์เรียกว่าเคลียร์ให้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนจบเลย คุณมีหน้าที่แค่สั่ง แล้วก็จ่ายเงินให้กับ Wedding Planner อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะคะว่า Wedding Planner เขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ contact การประสานงานต่างๆ อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการซื้อความสะดวกสบาย ซื้อความรวดเร็วนะคะ และ Wedding Planner ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นมืออาชีพมี contact นะคะซัพพลายเออร์ต่างๆ ในมือเนี่ยค่อนข้างเยอะ หากคุณนะคะ เป็นคนหนึ่งที่มีเวลาน้อยนะคะ แล้วก็จะต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะไม่สามารถที่จะมาลงรายละเอียดนะคะ ในการจัดงานแต่งงานได้ Wedding Planner ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นตัวช่วยที่สำคัญ คุณรู้สึกว่าฉันอยากจะจัดงานแต่งงานด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะข้ามนะคะ Wedding Planner ไปมาสู่ในส่วนของกระบวนการก็คือ Organizer นั่นเองนะคะ Organizer จะแตกต่างกับ Wedding Planner ตรงที่ว่า Organizer เนี่ยจะทำหน้าที่ในการจัดหาอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะมาจัดงานตกแต่งงานให้กับเรานะคะ เป็นภาพรวมที่ว่าถ้าสมมติว่า Wedding Planner ถ้ากรณีที่มี Wedding Planner เนี่ยเขาก็จะออกแบบทีมงาน แล้วก็ รูปแบบงานเสร็จปุ๊บ Organizer ก็จะทำหน้าที่นะคะ ไปจัดหาไป sourcing อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ได้คอนเซปต์เพื่อให้ได้ธีมงานตามที่ Wedding Planner นะคะ ได้ plan เอาไว้ แต่ถ้าเราไม่ได้มี Wedding Planner ก็เหมือนกับเราอะค่ะ ไปจ้าง Organizer ว่าเออแบบฉันอยากได้ธีมงานแบบนี้นะคะ รูปแบบงานจะต้องเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ให้เขาไปจัดหาอุปกรณ์ ให้เขาจัดตกแต่งดอกไม้นะคะ จัดโต๊ะลงทะเบียน จัดองค์ประกอบต่างๆนะคะ ก่อนวันงานส่วนใหญ่เนี่ย Wedding Planner เขาจะอยู่กับเราตั้งแต่แรกจนจบงานใช่ไหม แต่ Organizer จะอยู่กับเรานะคะ แค่ในช่วงวันที่ใกล้จะมีการ set up นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็จะต้องประสานงาน ติดต่อโรงแรมเอง จองทุกสิ่งอย่าง service ต่างๆเอง Organizer ค่ะ เขาจะมามีบทบาทเฉพาะในช่วงที่ใกล้ที่จะมีการจัดงานนะคะ แล้วก็จะมา set up ให้เรานะคะ ก่อนวันงานรวมถึงนะคะ เช็คความพร้อมของอุปกรณ์ต่างๆ รายละเอียดที่เราได้ตกลงกับ Organizer ว่าในงานนั้นอยากให้มีอะไรบ้าง แต่เขาจะไม่ได้รวม service ในเรื่องของการประสานงานนะคะ สถานที่ประสานงานเรื่องของอื่นๆ เช่นอาหาร นักร้องหรือ service พิเศษต่างๆ ส่วนทีมสุดท้ายนะคะก็คือทีม RunQ นั่นเองนะ ทีม RunQ เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ทีม RunQ เนี่ยเราจะเจอกับเขาเนี่ยก็คือวันงานเลยนะคะ ก็จะแตกต่างเห็นไหมจะเห็นภาพชัดๆ แล้วว่าถ้าเป็น wedding เนี่ยภาพจะเป็นแบบก้อนใหญ่นะคะ scope เล็กลงมานะคะ ก็คือจะเป็น Organizer ก็คือมาเป็นผู้ช่วยในการ sourcing จัดหาอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหมแต่ว่าพอเล็กลงไปอีกก็คือเราจะเจอเขาวันงานคือทีม RunQ ทีม RunQ มีหน้าที่ทำอะไรนะคะแม่งาน RunQ เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของวันงานจริงว่าลำดับพิธีการต่างๆเนี่ยเจ้าภาพนะคะ ได้สรุปออกมาแล้วก็จะต้องส่งลำดับต่างๆ เหล่านี้นะคะ ไปให้กับทีมแม่งาน RunQ เพื่อที่เขาจะได้ทราบว่าโอเค องค์ประกอบนะคะ จังหวะนี้เราจะมี activity อะไร เราจะมีการเปิดตัวยังไง เราจะมีการสอดแทรกเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าใครจะทำอะไรในช่วงเวลาไหนนะคะ ใครเป็นประธาน ใครเป็นพ่อแม่บ่าวสาวนะคะ ทีม RunQ ค่ะ จะมีหน้าที่ประสานหน้างานเฉพาะลำดับพิธีการในวันงานนะคะ ซึ่งเขาก็จะเข้ามาดูแลตั้งแต่ในช่วงก่อนเริ่มงานว่าอะไรไปถึงไหนแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมไหมนะคะ เครื่องเสียงนะคะ มีไฟครบไหม ทุกคนเข้าใจ sequence ทุกคนเข้าใจลำดับพิธีการ ทุกคนเข้าใจตำแหน่งหน้าที่มากน้อยแค่ไหน ทีม RunQ ก็จะมีบทบาทในวันนั้นดังนั้นนะคะ ถ้าคุณบอกว่า RunQ จำเป็นไหมนะคะ ในกรณีที่โรงแรมหรือสถานที่ร้านอาหารต่างๆเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขามี service RunQ คุณต้องถามรายละเอียดนะคะว่า RunQ เนี่ยดูแลให้ระดับไหนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของโรงแรมเนี่ยเขาก็จะดูแลให้นะคะ ในลำดับพิธีเป็น sequence ที่เป็นตัวพิธีหลักนะคะ อาจจะไม่ได้มาดูแลในเรื่องของรายละเอียดนะคะ ที่ลงลึกลงไปเช่น การดูแลบ่าวสาว การถ่ายรูปหน้า backdrop หรือการดูแลเพื่อนเจ้าสาวต่างๆนะคะ ถ้าเป็นแม่งาน RunQ เนี่ยบางทีมนะคะเขาก็จะให้รายละเอียดนะคะ ไปจนถึงในเรื่องของการคุยนะคะ บอกสคริปต์นะคะกับประธานรวมถึงคอยเป็นผู้ช่วยนะคะบ่าวสาวในการ ยื่นแล้วก็ส่งของต่างๆ รวมถึงนะคะจะมา brief นะคะเพื่อนบ่าวสาวในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสำคัญว่าจะต้องมีลำดับขั้นตอนอย่างไร หลายๆทีมนะคะก็จะมีการช่วยนะคะจับกระโปรงเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะในจุด backdrop ด้วยยื่นน้ำส่งน้ำให้ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยนะคะลดภาระให้กับบ่าวสาวที่ไม่ได้มีเพื่อนๆนะคะมาช่วยดูแลตรงนั้นนะส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆเขาก็จะแต่งตัวสวยมาเนาะก็อาจจะก้มในการจับกระโปรงต่างๆเนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะแต่ว่าแม่งาน RunQ ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี service ตรงนี้รวมให้นะคะสรุปง่ายๆนะ Wedding Planner นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ ไม่ได้อยากที่จะคิดอะไรเองเนาะมีแค่ความต้องการว่าฉันอยากจะได้รูปแบบงานประมาณไหนนะคะแล้วก็มอบหน้าที่นะคะให้ Wedding Planner ไปดูแลจัดสรรจัดการนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเองทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นวางแผนจนกระทั่งเคลียร์จบทุกสิ่งอย่างในวันจัดงานเลยนั่นเองนะคะส่วน Organizer ก็จะเหมาะนะคะสำหรับใครที่มีแนวทางการจัดงานเป็นของตัวเองแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่สะดวกนะคะในการที่จะ sourcing หา คนที่จะมาช่วยนะคะตกแต่งหรือว่าจัดหน้างานเองในวัน set up ต่างๆนะเพราะว่าต้องใช้กำลังคนอะไรต่างๆมากมายเลยก็จะต้องนะคะใช้ Organizer มาเป็นตัวช่วยนั่นเองซึ่ง Organizer เขาก็จะอยู่กับเราในช่วงก่อนที่จะเตรียมงานประมาณ 1-2 เดือนรวมถึงวันที่ set up นั่นเองค่ะและส่วนที่3นะคะก็คือ RunQ เนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูแลนะคะเฉพาะวันงานเลยนะคะว่าโอเคลำดับพิธีการเป็นยังไงนะคะดูแลสิ่งต่างๆองค์ประกอบที่จะมีผลนะคะความสมบูรณ์แบบในวันงานแล้วก็ในช่วงพิธีการต่างๆนะคะพอจะเห็นความแตกต่างระหว่าง Wedding Planner Organizer แล้วก็แม่งาน RunQ แล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็อยู่กับคุณแล้วล่ะค่ะว่าจะเลือกใช้นะคะบริการรูปแบบไหนทุกๆทีมนะคะก็จะมีรายละเอียดนะคะมี detail เพราะเขาต้องผ่านการดูแลคู่บ่าวสาวนะคะมามากมายดังนั้นเนี่ยการที่มีตัวช่วยนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าน่าจะคุ้มค่ากว่าที่คุณจะต้องมานั่งกังวลนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีรวมถึงหลายๆคนที่อาจจะอยากมีประสบการณ์ในการที่จะเป็น Wedding Planner เองรวมถึงเป็น Organizer เองบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นแม่งาน RunQ ให้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะคะศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะเพราะว่าการจัดงานแต่งงานนะคะเป็นเรื่องที่มีครั้งเดียวในชีวิตไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยนะคะกดติดตามนะในช่อง YouTube ของพี่เมนี่ไว้เลยนะเพราะว่าพี่เมนี่ก็จะมีสาระดีๆนะคะจริงๆแล้วก็พี่เมนี่ทำมาทุกบทบาทเรียกว่ามีเกร็ดความรู้เยอะแยะมากมายที่อยากจะมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันให้กับนะคะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกๆคู่ที่กำลังเตรียมงานอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะแล้วก็กด Subscribe ไว้นะเป็นกำลังใจให้พี่เมนี่รวมถึงใครมีคำถามอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันหรือว่าจะนี่เลยโพสต์ไว้ใต้คลิปต่างๆนะคะพี่เมนี่สัญญาว่าจะมาตอบคำถามนะคะแล้วก็มีคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ